อ่าได้เวลานะนมัตถุ รัตนัตยสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระรัตนตรัย ขอเจริญพรท่านนักศึกษาพระอภิธรรมชั้นจูฬเอกทุกท่าน เรามาท่องอารัมภกถาพร้อมๆก่อนนะ อารัมภกถาแสดงเหตุแห่งการปรากฏขึ้นของพระอภิธรรม ปาลิชตกะมูลัมหิ ปันดุกัมพละนามเก ศิลาสเนสันนิสิโน อาทิตโจวะยุคันทเร จักวาละสหัสเสหิ ทะสหาคัมมะสัพพโส สันนิสินเนนะเทวานังคเนนะปริวาริโต มาตรังปะมุขังกัตวา ตัสสาปัญญายะเตชะสา อภิธรรมกถามะคัง เทวานังสัมปวัตยิ พระพุทธเจ้าประทับนั่งบนศิลาอาสน์ซึ่งสำเร็จด้วยแก้วมณี ชื่อปันดุกัมพล ที่ประดิษฐานอยู่ใต้ร่มไม้ทองหลาง ทรงพระสิริโสภาค ประดุจหนึ่งว่าพระอาทิตย์บนยอดเขายุคันธร เทวดาทั้งหลายที่มาจากหมื่นจักรวาล ได้พากันมาประชุมเฝ้าห้อมล้อมพระพุทธองค์อยู่โดยรอบ พระพุทธองค์ทรงกระทำสันตุสิทธิเทวบุตร ซึ่งเคยเป็นพุทธมารดาให้เป็นประมุขในบรรดาเทวดาและพรหมทั้งหลายเหล่านั้น แล้วทรงแสดงพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์แก่เทพยดาและพรหมเหล่านั้นติดต่อกันตลอดพรรษาการ ด้วยเดชะแห่งพระสัพพัญญุตญาณ <coughs> อ้าววันนี้เราก็มา ฝึกจำแนก ในสวิตกะติกะต่อจากเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็จำแนกองค์ธรรมในปฐมบท วันนี้ก็จะพูดถึงองค์ธรรมในทุติยบทแล้วก็ตติยบท องค์ธรรมในทุติยบทเนี่ยก็มีบาลีว่าอวิตกกะวิจารมัตตาธรรมาสภาวะธรรมทั้งหลายที่ไม่มีวิตกมีแต่วิจารเท่านั้นมีอยู่ อาธรรมที่มีวิตกคือธรรมที่ไม่มีวิตกแต่เกิดพร้อมกับวิจารได้ มันก็มีแต่จิตกับเจตสิกเท่านั้นแหละ เพราะว่ารูปยี่สิบแปดนิพพานมันเกิดพร้อมกับวิจารไม่ได้ถึงแม้จะไม่มีวิตกก็ตาม เอาทีนี้เรามาดูจิต จิตที่ไม่มีวิตก แต่มีวิจาร ก็จะมีอยู่สิบเอ็ดดวงคือทุติยฌานจิตสิบเอ็ด อ่าแล้วในทุติยฌานจิตสิบเอ็ดเนี่ยมีเจตสิกสามสิบเจ็ด แต่ว่าตรงนี้เขาพูดถึงมีวิจารคือยกวิจารเป็นประธาน ตรงนี้ไม่มีวิตกอยู่แล้วนะไม่มีวิตกแต่มีวิจารแต่เรายกวิจารเป็นประธาน คือเกิดพร้อมกับวิจารโดยที่ไม่มีวิตกอยู่ด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นในสามสิบเจ็ดมีวิจารก็ต้องเว้นออก ทีนี้ตัววิตกที่อยู่ในจิตห้าสิบห้าดวง ได้ชื่อว่า เกิดพร้อมกับวิจารได้เพราะในจิตห้าสิบห้าดวงที่วิตกประกอบได้นั้น วิจารก็ประกอบได้ด้วยแต่วิตกเกิดพร้อมกับวิตกไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงต้องเพิ่มวิตกเจตสิกห้าสิบห้าที่อยู่ในสวิตกะสวิจารจิตห้าสิบห้าไปด้วย สรุปแล้วองค์ธรรม ก็จะมีอยู่ สามส่วนคือทุติยฌานจิตสิบเอ็ด แล้วเจตสิกก็มีสองส่วนคือเจตสิกสามสิบหกเว้นวิจาร แล้วก็วิตกเจตสิกห้าสิบห้า อ้าวทีนี้เมื่อจำแนกโดยขันธ์อายตนะธาตุสัจจะ เมื่อจำแนกโดยขันธ์แล้วองค์ธรรมเนี่ยมีแต่จิตกับเจตสิกไม่มีรูป รูปขันธ์ก็ไม่มี ทีนี้ในเจตสิกสามสิบหกนั้นก็มีเวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือสามสิบสี่ แล้วก็ต้องพ่วงวิตกเจตสิกห้าสิบห้าไปด้วยว่าเป็นสังขารขันธ์ แล้วก็ทุติยฌานเจ็ดสิบเอ็ดก็เป็น วิญญาณขันธ์ รวมแล้วก็ได้ทั้งหมดสี่ขันธ์ ต่อไปเมื่อว่าโดยอายตนะ รูปไม่มีมีแต่จิตกับเจตสิก ในที่นี้ทุติยฌานเจ็ดสิบเอ็ดก็เป็นมนายตนะ เจตสิกสามสิบหกเว้นวิจารแล้วก็วิตกเจตสิกห้าสิบห้าที่ในสวิตกะสวิจารจิตห้าสิบห้าก็เป็นธรรมายตนะก็ได้สองอายตนะ เมื่อจำแนกโดยธาตุ รูปไม่มีมีแต่จิตกับเจตสิก ทีนี้จิตคือทุติยฌานสิบเอ็ดเนี่ยเราจะเห็นว่า ไม่ได้รวมอยู่ในทวิสิบมโนธาตุสามเลยเพราะฉะนั้นจิตที่ไม่ใช่ทวิสิบมโนธาตุสามก็เป็นมโนวิญญาณธาตุได้อย่างเดียว ในที่นี้ก็ทุติยฌานจิตสิบเอ็ดก็เป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิกสามสิบหกแล้วก็วิตกเจตสิกห้าสิบห้าก็เป็นธรรมธาตุก็ได้สองธาตุ อ้าวทีนี้ <coughs> เมื่อจำแนกโดยสัจจะก็ต้องตั้งใจฟังนิดหนึ่ง เราดูองค์ธรรมมีแต่จิตกับเจตสิก ทีนี้เรามาดูสัจจะแรกคือทุกขสัจ ถ้าเราดูตามภาพนะที่ระบายสีน้ำเงินนะ ภาพจิตที่ระบายสีน้ำเงินนะ เราจะเห็นว่ามันมีส่วนที่อยู่ในทั้งโลกิยะและโลกุตระ คือ ทุติยฌานจิตสามเนี่ยเป็นโลกิยะ แล้วก็ โลกุตระจิตแปดที่เป็นทุฌานนั้นอันนั้นเป็นโลกุตระ เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงทุกขสัจเราต้องเอาแค่โลกิยะทุติยฌานจิตสาม ทีนี้ไอ้ตัววิตกเจตสิกห้าสิบห้าเนี่ย อ่า เจตสิกสามหกในเจตสิกสามหกเนี่ยเจตสิกสามหกเนี่ยเราจะเห็นว่า มันตาม ตามองค์ธรรมรวมเนี่ยมันโลกีโลกุตรวมกันมันจะมีวิรติอยู่ด้วยในโลกุตระแต่เมื่อเราแยกมาเฉพาะโลกิยะเนี่ยเราจะเห็นว่าโลกิยะทุติยฌานจิตสามเนี่ยวิรติไม่ประกอบ เจตสิกก็จะเลือกแค่สามสิบสามเว้นวิรติออกไป ทีนี้วิตกเจตสิกห้าสิบห้าเนี่ยมันมันอยู่ทั้งโลกีโลกุตอ่าดูภาพนี้ประกอบสักนิดก็ได้ อ่าวิตกตัวสี สีน้ำเงินน่ะสีน้ำเงินเข้มอ่ะ เราจะเห็นว่า วิตกที่ในจิตห้าสิบห้าเนี่ยซึ่งเป็นธรรมที่ไม่เกิดพร้อมด้วยวิตกแต่เกิดพร้อมด้วยวิจารเนี่ยเป็นองค์ธรรมอยู่ด้วยเนี่ย มันอยู่ในโลกิยะซะ จากห้าสิบห้าเนี่ยอยู่ในโลกุตระแปดเพราะฉะนั้นอยู่ในโลกิยะสี่สิบเจ็ด เราก็ต้องเพิ่มว่าและโลกิยะวิตกเจตสิกสี่สิบเจ็ด เห็นไหม อ่าเมื่อกี้เราได้โลกิยะทุติยฌานจิตสามเจตสิกสามสามโลกิยะวิตกเจตสิกสี่สิบเจ็ด ไม่มีโลภะให้เว้นนะ ไม่มีสมุทัยสัจ เพราะฉะนั้นทุกขสัจเราก็ได้เป็นโลกิยะทุติยฌานจิตสามเจตสิกสามสามเว้นวิรติแล้วก็โลกิยะวิตกเจตสิกสี่สิบเจ็ดเป็นทุกขสัจ สมุทัยสัจไม่มี นิโรธสัจก็ไม่มีเพราะองค์ธรรมไม่มีนิพพาน อ่าทีนี้เมื่อพูดถึงมรรคสัจ เราก็ดูภาพประกอบ มรรคสัจเนี่ยเราดูในทุติยฌานจิตสิบเอ็ดเนี่ยมันมี ทุติยฌานมรรคจิตสี่ เป็นองค์ธรรมอยู่ด้วย ทีนี้เมื่อเราจะหาองค์มรรคเนี่ยเราก็ต้องดูองค์มรรคที่อยู่ในทุติยฌานมรรคจิตซึ่งเป็นจิตที่ไม่มีวิตกแต่เกิดพร้อมด้วยวิจารได้ อ่าตรงนั้น ก็จะมีองค์มรรคเพียงเจ็ด สัมมาทิฏฐิไม่ประกอบอยู่แล้ว <coughs> เราก็บอกว่าองค์มรรคเจ็ด เว้นสัมมาสังกัปปะ ที่ในทุติยฌานมรรคจิตสี่ <coughs> องค์มรรคเจ็ดเว้นสัมมาสังกัปปะที่ในทุติยฌานมรรคจิตสี่ แต่ถามว่าหมดเรื่องหรือยัง มันยังไม่หมดเรื่องเพราะว่ามันมีวิตกอยู่ห้าสิบห้าเป็นองค์ธรรมอยู่ด้วย ทีนี้ วิตกห้าสิบห้าเนี่ยมันอยู่ในมรรคจิตที่เป็นปฐมฌานซะสี่อยู่ใน ผลจิตที่เป็นปฐมฌานซะสี่ แต่ทีนี้องค์มรรคที่จะเป็นมรรคสัจได้เนี่ยต้องอยู่ใน ปฐมฌานต้องอยู่ในมรรคจิต ในที่นี้ก็คือ วิตกที่อยู่ใน ปฐมฌานมรรคจิตสี่เป็นองค์ธรรมอยู่ด้วยเนี่ยทีนี้วิตกเนี่ยเขาเป็นตัวสัมมาสังกัปปะ เราก็ต้องเพิ่มมันและสัมมาสังกัปปะมรรค คือวิตกเจตสิกสี่ที่ในปฐมฌานมรรคจิตสี่ ร้อยแล้วค่อยลงว่าเป็นมรรคสัจ อ่าฟังตรงมรรคสัจใหม่นะ องค์มรรคเจ็ดเว้นสัมมาสังกัปปะ ที่ในทุติยฌานมรรคจิตสี่ และสัมมาสังกัปปะมรรคคือวิตกเจตสิกสี่ที่ในปฐมฌานมรรคจิตสี่เป็นมรรคสัจ อ่าเท่าที่มาไล่มาให้ฟังเนี่ยรวมแล้วได้ทั้งหมดกี่สัจจะลองตอบสิ ได้กี่สัจจะ
สองเจ้าค่ะ
อ่าเอวันนิยมโยมอัชราเข้ามาทีหลังใช่ไหมเนี่ย
โยมลืมเปลี่ยนชื่อเจ้าค่ะโยมก็เลย
เออ
<laughs> เข้าใหม่อีกรอบนึง
เออ อ่าสรุปแล้วได้สองสัจจะเอาฟังสองสัจจะใหม่นะ โลกิยะทุติยฌานเจ็ดสามเจตสิกสามสามเป็นวิรตีและโลกิยะวิตกเจตสิกสิบเจ็ดเป็นทุกขสัจ แล้วก็องค์มรรคเจ็ดเว้นสัมมาสังกัปปะที่ในทุติยฌานมรรคจิตสี่ และสัมมาสังกัปปะมรรคคือวิตกเจตสิกสี่ที่ในปฐมฌานมรรคจิตสี่เป็นมรรคสัจได้สองสัจจะ เอาทีนี้อาตมาอยากจะทราบว่า มีผลมีสัจจะวิมุตติอยู่เท่าไหร่ลองคิดดูสิ อย่าเพิ่งไปดูคำตอบ อ่ามรรคจิตตุบาทจะเหลือเท่าไหร่ อ่าทุติยฌานมรรคจิตสี่มีเจตสิกเท่าไหร่แล้วลบอะไรออก หักอะไรออกบ้าง จะเหลือเท่าไหร่ อ้าวใครคิดได้แล้วช่วยตอบหน่อย
มัคคจิตตุบาทเหลือยี่สิบแปดเจ้าค่ะ ค่ะ
อ่าเรามาดูนะเรามาดูนะยี่สิบแปดจริงหรือไม่จริงอ่าทุติยฌานมรรคจิตสี่นับเป็นหนึ่งแล้วเจตสิกตรงนั้นน่ะ จะมีอยู่สามสิบห้า รวมกันเป็นสามสิบหก ในสามสิบหกเนี่ยเขาเว้นวิจาร ก็ต้องหักวิจารออกก็จะเหลือสามสิบห้า ในสามสิบห้ายังมีองค์มรรคอีกเจ็ดเว้นสัมมาสังกัปปะไป สามสิบห้าลบเจ็ดก็เหลือยี่สิบแปดก็จะเป็นมรรคจิตตุบาทที่เหลือยี่สิบแปด ส่วนผลจิตตุบาท ไม่ต้องหักองค์มรรค คือทุติยฌานผลจิตสี่นับเป็นหนึ่งเจตสิกสามสิบห้ารวมกันเป็นสามสิบหก สามสิบหกหักวิจารอีกหนึ่งก็เหลือสามสิบห้า เป็นมรรคจิตตุบาทที่เหลือยี่สิบแปดผลจิตตุบาทสามสิบห้า เอาทีนี้ยังมีอะไรเป็นสัจจวิมุตติอีก ใครนึกได้บอกด้วย นอกจากมรรคจิตตุบาทที่เหลือยี่สิบแปดผลจิตตุบาทสามสิบห้าแล้วยังมีอะไรเป็นสัจจวิมุตติอีก
มีวิตกเจตสิกที่ในปฐมฌานเจ้าค่ะ
อ่าก็คือวิตกเจตสิกสี่ที่ในปฐมฌานผลจิตสี่ ถ้าอยู่ในมรรคจิตนั้นจะเป็นสัมมาสังกัปปะมรรคเป็นมรรคสัจใช่ไหมทีนี้ ถ้าอยู่ในผลจิตก็คือวิตกเจตสิกสี่ที่ในปฐมฌานผลจิตสี่เป็นสัจจวิมุตติ ดู ที่เฉลยในตารางเห็นไหมเป็นแบบนี้ อ่าไปหัดเขียนให้คล่องให้ชำนาญ มันจะออกข้อสอบหรือไม่ออกก็ตามนะ ถ้าออกก็ดีเหมือนเราได้ซ้อมไว้ถ้าไม่ออกก็แล้วไปเราไว้อธิบายรุ่นน้องเผื่อใครก็มาถามเราเราจะได้เข้าใจ จะได้อธิบายได้ถูกต้อง อ่าทีนี้เรามาดูองค์ธรรมในตติยบท อ่าดูบาลีก่อน อวิตกกะอวิจาราธรรมาอันนี้ไม่มีทั้งวิตกวิจารเลย อ่าจิตที่ไม่เกิดพร้อมทั้งวิตกและวิจารเนี่ยมีไหม คำตอบมีแน่นอนอ่า ดูภาพประกอบ ก็คือที่ไม่ได้ระบาย ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีชมพูนี่แหละ อย่างทวิสิบนี่ก็ไม่มีวิตกวิจาร ตติยฌานถึงปัญจมฌาน ก็ไม่มีตกและวิจาร รวมแล้วเป็นจิตห้าสิบห้าดวง เราก็เรียกจิตห้าสิบห้าดวงนี้ว่าอวิตกกะวิจารจิตห้าสิบห้า แล้วในอวิตกกะวิจารจิตห้าสิบห้าดูภาพนี้ก็ได้ อวิตกกะวิจารจิตห้าสิบห้าเนี่ย เจตสิกรวมกันแล้วเนี่ย ทุกคนมองดูซิอวิตกกะวิจารจิตห้าเจตสิกรวมกันแล้วจะได้เท่าไหร่ ดูตรงตติยฌานนะมากที่สุด ตรง โลกุตระจะมีวิรตีแต่ใน โลกิยะ โลกิยะมหคตจิตน่ะ จะไม่มีวิรตีแต่มีอัปปมัญญา พอเอาสองที่รวมกันเป็นเจตสิกเท่าไหร่เป็นสามสิบหกใช่ไหม
สามสิบหกเจ้าค่ะ
อ่าเป็นสามสิบหก แล้วก็ ตัววิจารเจตสิกสิบเอ็ดที่อยู่ในทุติยฌานสิบเอ็ดเนี่ยไม่เกิดพร้อมกับวิตกเพราะวิตกไม่อยู่ในสิบเอ็ดดวงขณะเดียววิจารก็เกิดพร้อมกับวิจารไม่ได้เพราะฉะนั้นวิจารเจตสิกสิบเอ็ด ที่ในทุติยฌานสิบเอ็ดก็ต้องเป็นองค์ธรรมอยู่ด้วย ส่วนรูปยี่สิบแปดนิพพานก็เกิดพร้อมกับวิตกวิจารไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นองค์ธรรมตรงนี้มีทั้งจิตมีทั้งเจตสิกมีทั้งรูปมีทั้งนิพพาน เมื่อจำแนกโดยขันธ์ตรงนี้ครบห้าขันธ์ไหม
ครบเจ้าค่ะ
ครบเจ้า
อ่าครบห้าขันธ์ก็คือรูปยี่สิบแปดเป็นรูปขันธ์ในเจตสิกสามสิบหกนั้นเวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือสามสิบสี่เป็นสังขารขันธ์ อ่าเจตสิกที่เหลือสามสิบสี่และวิจารเจตสิกสิบเอ็ดที่ในทุติยฌานสิบเอ็ดเป็นสังขารขันธ์ อ่าต้องพ่วงวิจารเจตสิกสิบเอ็ดไปด้วยนะต้องสังขารขันธ์ แล้วก็อวิตกกะวิจารจิตห้าสิบห้าเป็นวิญญาณขันธ์ ครบห้าขันธ์แล้วก็นิพพานเป็นขันธวิมุตติ อ้าวทีนี้ อายตนะครบสิบสองไหมเนี่ย มีรูปยี่สิบแปดอยู่ด้วยครบไหม
ครบเจ้าค่ะ
อ่าแล้วก็บอกว่าในรูปยี่สิบแปดนั้นโอราลิกรูปสิบสองเป็นโอราลิกายตนะสิบ อวิตกกะอวิจารจิตห้าสิบห้าเป็นมนายตนะ เจตสิกสามสิบหกและวิจารเจตสิกสิบเอ็ดที่ในทุติยฌานจิตสิบเอ็ดสุขุมรูปสิบหกนิพพานเป็นธรรมายตนะ ก็ครบสิบสองอายตนะ อ้าวทีนี้ธาตุ มีรูป แล้วก็มีอวิตกะวิจารจิตห้ามีทวิสิบอยู่ด้วย อ่าอาจจะขาดบางธาตุไปเอาเพราะฉะนั้นทุกคนมองดูซิว่าตรงเนี้ยอย่าเพิ่งไปดูคำตอบได้กี่ธาตุ
ขาดมโนธาตุได้สิบเจ็ดเจ้าค่ะ
อ่าได้สิบเจ็ด แล้วก็บอกว่าในรูปยี่สิบแปดนั้นโอลาลิกรูปสิบสองเป็นโอลาลิกธาตุสิบ แล้วก็ทวิปัญจวิญญาณจิตสิบเป็นวิญญาณธาตุห้าคือตั้งแต่จักขุวิญญาณธาตุถึงกายวิญญาณธาตุส่วนมโนธาตุไม่ได้นะเพราะมันไม่ได้เกิด อ่าเพราะมโนธาตุมันเกิดพร้อมด้วยวิตกวิจารแต่นี่เราพูดถึงจิตที่ไม่มีทั้งวิตกวิจาร แล้วก็อวิตกะวิจารจิตที่เหลือสี่สิบห้าเป็นมโนวิญญาณธาตุ เป็นสิบหกแล้วนะส่วนธรรมธาตุก็คือเจตสิกสามสิบหกและวิจารเจตสิกสิบเอ็ด ที่ในทุติยฌานเจ็ดสิบเอ็ดสุขุมรูปที่หกนิพพานเป็นธรรมธาตุ รวมแล้วก็ได้ทั้งหมด สิบเจ็ดธาตุขาดมโนธาตุไปธาตุหนึ่ง <coughs> อ้าวทีนี้จำแนกโดยสัจจะ ดูให้ดี ไอ้ข้อนี้เวลาออกเนี่ยบางทีก็ให้จำแนกโดยธาตุกับสัจจะนะ เมื่อกี้ได้สิบเจ็ดก็ไปไปจำแนกคล่องนะ มันเคยออกนะให้จำแนกธาตุกับสัจจะ
อืม
อ้าวทีนี้ พอมาจำแนกโดยสัจจะเนี่ยองค์ธรรมมีทั้งจิตเจตสิกรูปแล้วก็นิพพาน เราก็ดูว่า มันควรจะได้อะไรบ้างอวิตกะวิจารจิตทั้งห้านี่มีโลกิยะอยู่ด้วยแล้วก็มีโลกุตระปนอยู่ด้วย ส่วนเจตสิกสามหกนั้นไม่มีโลภะอยู่แสดงว่าสมุทัยสัจไม่มีแน่ๆนิพพานก็มีมีนิโรธสัจ แล้วก็ มรรคจิตที่ไม่เกิดพร้อมด้วยวิตกวิจารองค์มรรคในนั้นก็ต้องมีเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเรามองดูในภาพรวมก็จะได้สามสัจจะ เอาทีนี้สามสัจจะคืออะไรบ้างเราก็ดูว่าอวิตกะวิจารจิตห้าสิบห้า มันมีทั้งโลกีโลกุตปนกันอยู่ดูดูภาพจิตที่ระบายสีน้ำเงิน อ่าเราจะเห็นว่าถ้าดูโลกุตข้างล่างเนี่ยสามแถวแถวละแปด แปด สาม ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นเหลือโลกิยะเท่าไหร่ห้าสิบห้าตั้งลบยี่สิบสี่ก็จะเหลือสามสิบเอ็ด เราก็บอกว่าโลกิยะอวิตกะวิจารจิตสามสิบเอ็ด ทีนี้โลกิยะอวิตกะวิจารจิตเนี่ย วิรตีมันไม่ประกอบสามสิบหกก็เหลือแค่สามสิบสาม ไม่มีโลภะนะ แล้วก็บอกว่าโลกิยะอวิตกะวิจารจิตสามสิบเอ็ดเจตสิกสามสิบสาม ทีนี้มันมีวิจารเจตสิก อีกสิบเอ็ดดวง เป็นองค์ธรรมอยู่ด้วย ในสิบเอ็ดเนี่ยเราจะเห็นว่าวิจารมันอยู่ในโลกิยะทุติฌานทั้งสามแล้วก็อยู่ในโลกุตระทุติฌานแปด เราต้องเอาเฉพาะที่เป็นโลกิยะเพราะเรากำลังพูดถึงทุกขสัจ เราก็เพิ่มว่าโลกิยะทุติยฌานจิตสามแล้วก็ตามด้วยรูปยี่สิบแปดเป็นทุกขสัจ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกขสัจก็จะเป็นโลกิยะอวิตกะวิจารจิตสามสิบเอ็ดเจตสิกสามสิบสาม โลกิยะวิจารเจตสิกสามแล้วก็รูปยี่สิบแปดเป็นทุกขสัจ ส่วนสมุทัยสัจไม่มี โลภะไม่ประกอบ มีนิพพานก็บอกนิพพานเป็นนิโรธสัจ อาทีนี้มรรคสัจเราก็ต้องดูองค์มรรคที่อยู่ใน มรรคจิตที่ไม่เกิดพร้อมพร้อมด้วยวิตกวิจารถ้าดูตามภาพนี้ก็คือตั้งแต่ตติยฌานถึงปัญจมฌาน ที่เป็นมรรคจิตนะ รวมแล้วสิบสองดวงเราเรียกสิบสองดวงนี้ว่ามรรคะอวิตกะอวิจารจิตสิบสอง องค์มรรคในนี้ก็มีแค่เจ็ดเท่านั้น เราก็บอกว่าองค์มรรคเจ็ดเว้นสัมมาสังกัปปะ ที่ในมรรคะอวิตกะอวิจารจิตสิบสอง
อืม
เป็น เป็นมรรคสัจ รวมแล้วได้สามสัจจะ อ้าวทีนี้ ลองบอกซิว่าสัจจะวิมุตติเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มรรคจิตตุบาทที่เหลือเท่าไหร่ผลจิตตุบาทเท่าไหร่แล้วมันมีอะไรอีกไหมที่เป็นสัจจะวิมุตติ อ่าลองบอกมาก่อนว่ามรรคจิตตุบาทที่เหลือจะเท่าไหร่
อืม อืม
ใครใครคำนวณเก่งๆคิดได้ช่วยตอบหน่อย
อืม
เหลือยี่สิบแปดนะเจ้าค่ะ
อ่ามัคคะอวิตกะวิจารและเจ็ดสิบสองนับเป็นหนึ่งเจตสิกตรงที่มากที่สุดตรงตติยฌานคือสามสิบสี่
สี่
รวมกันก็เป็นสามสิบห้า สามสิบห้าหักองค์มรรคออกไปเจ็ดก็จะเหลือยี่สิบแปดเป็นมรรคจิตตุบาทที่เหลือยี่สิบแปด อ่าทีนี้ผลอวิตกะวิจารและเจ็ดสิบสองก็นับเป็นหนึ่งเหมือนกันแล้วเจตสิกตรงตติยฌานก็มากที่สุดคือสามสิบสี่ก็รวมกันเป็นสามสิบห้า ก็เป็นผลจิตตุบาทสามสิบห้าอ่า มรรคจิตตุบาทที่เหลือยี่สิบแปดผลจิตตุบาทสามสิบห้าแล้วยังมีอะไรอีกไหมที่เป็นสัจจวิมุตติ
มีวิจารเจตสิกแปดในโลกุตระทุติยฌานเจ้าค่ะ
อ่าพระองค์ธรรมมันมีวิจารเจตสิกสิบเอ็ดอยู่ด้วยมันอยู่ในโลกีสาม อันนั้นเป็นทุกขสัจไปแล้วทีนี้ มันมีอีกแปดที่อยู่ในโลกุตระทุติยฌานที่แปด เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเพิ่มและวิจารเจตสิกแปดที่ในโลกุตระทุติยฌานที่แปดไปด้วยว่าเป็นสัจจวิมุตติ นี่ก็จะเป็นตามนี้ อ่าทุกคนก็ไปหัด จำแนกให้คล่องให้ชำนาญ อ่ามีใครสงสัยอะไรมีไหม อ่าในในในสามบทเนี่ยนะองค์ธรรมที่อยู่ในชีวิตตกติกะเนี่ย มันก็เป็นไปได้นะที่จะเอาบทใดบทหนึ่งมาถาม ที่มันเคยออกเขาคงไม่ได้ถามทีเดียวทั้งสามบทอะ เอาบทใดบทหนึ่งมาถามไม่ปฐมบทก็ทุติยบทหรือไม่ก็ตติยบทแต่ที่บ่อยที่สุดก็จะเป็นปฐมบท แต่เราก็ควรจะหัดจำแนกให้ชำนาญ ทั้งสามบท เอาทีนี้ ในส่วนที่ ยกองค์ธรรมมาแล้วให้จำแนกโดยขันธ์ธาตุสัจจะเนี่ยบางส่วนอาตมาก็พูดไปแล้วแล้วก็วันนี้ก็พูดไปแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นตัวหลักๆนี่แหละ ที่เวลาจะออกจำแนกก็เอาตัวนี้มาถามแต่มันก็มีพวก เกล็ดเล็กๆน้อยๆเอามาถามบางทียกเอาองค์ธรรมบางส่วนเช่นจิตอย่างเดียวเจตสิกอย่างเดียวอย่างเงี้ยมาถาม อ่า แล้วก็บางทีก็เหตุหกอ่าที่อยู่ในเหตุธรรมานั่นแหละ อ่าอย่างเรามาทวนเหตุธรรมาองค์ธรรมคือเหตุหกสักนิดหนึ่งสิ อาเหตุหกเนี่ยเมื่อจำแนกโดยขันธ์อายตนะธาตุสัจจะแล้วดูที่จำกันได้ไหม เหตุหกคือโลภะโทสะโมหะอโลภะอโทสะโมหะ ได้กี่ขันธ์ใครจำได้ตอบ เหตุหกได้กี่ขันธ์ ใครตอบได้ตอบเลย
ก็ได้สังขารขันธ์เจ้าค่ะ
อ่าเหตุหกได้สังขารขันธ์อย่างเดียว อ่าแล้วอายตนะได้กี่อายตนะ เหตุหกได้กี่อายตนะใครตอบได้ตอบ
ได้อายตนะเดียวค่ะ
อายตนะเดียวครับธรรมายตนะ
อายตนะเดียว ธรรมายตนะ
อ่าอายตนะเดียวคือธรรมายตนะแล้วธาตุได้กี่ธาตุ
ได้
ธาตุเดียว
ธรรมธาตุ
ธาตุ
ธรรมธาตุค่ะ
ธรรม
อ่าธรรมชาติธาตุอย่างเดียว
ธาตุ
อ่าทีนี้สัจจะ อืม อ่าสัจจะได้กี่สัจจะ
สามสัจจะครับ
ได้สา
สัจจะ
ม
อ่า
ค่ะ
สามสัจจะขาดอะไรเป็นหนึ่งสัจจะ
นิโรธสัจจะ
อ่าขาดนิโรธสัจจะ อ้าวลองบอกซิอะไรเป็นทุกขสัจ
เหตุห้าเว้นโลภะเจ้าค่ะ ที่ในโลกียะสเหตุกะจิตหกสิบสาม เป็นทุกขสัจ
อ่า เหตุห้าเว้นโลภะที่ในโลกิยะสเหตุกจิตหกสิบสามเป็นทุกขสัจ แล้วก็โลภะที่เว้นเมื่อกี้ก็เป็นสมุทัยสัจอ้าวทีนี้อะไรเป็นมรรคสัจบอกบอกมาสิอะไรเป็นมรรคสัจ
สัมมาทิฏฐิมรรคคืออโมหะเหตุ ที่ในมรรคจิตสี่เป็นมรรคสัจ
อ่าถูกต้อง เพราะว่าในบรรดาเหตุหกมันมีอโมหะซึ่งเป็นตัวปัญญามันจะเป็นสัมมาทิฏฐิ ถ้าประกอบกับมรรคจิต เราก็บอกว่าสัมมาทิฏฐิมรรคคืออโมหะเหตุ หรือปัญญาเจตสิก ที่ใน มรรคจิตสี่เป็นมรรคสัจ รวมแล้วก็ได้สามสัจจะทีนี้ก็ยังมีสัจจะวิมุตติ เพราะว่า เหตุทั้งหกเนี่ยมันประกอบอยู่ในโลกุตระอยู่สามเหตุคืออโลภะอโทสะอโมหะ ทีนี้อาตมาอยากจะทราบว่า สัจจะวิมุตติเนี่ย มันมีอะไรบ้าง มันอยู่ในพวกสามเหตุที่พูดนี่แหละ อะไรเป็นสัจจะวิมุตติ
อโลภะอโทสะเป็นมรรค เป็นในมรรคจิตสี่ แล้วก็อโลภะอโทสะอโมหะ ใน ในผลจิตสี่เป็นสัจจวิมุตติค่ะ
อืมอโลภะอโทสะที่ในมรรคจิตสี่และอโลภะอโทสะโมหะที่ในผลจิตสี่ เป็นสัจจะวิมุตติ อ่าโยมไป ให้คล่องเนี่ยนะพวกเนี้ย เวลาจำแนกขันธ์ธาตุสัจจะเนี่ย พวกเนี้ยก็ถามวนเวียนอยู่แค่นี้แหละ บางทีก็ถามส่วนย่อยจิตแปดสิบเก้าหรือเจตสิกห้าสิบสองอาตมาว่าโยมน่าจะได้นะ บางทีถามจิตแปดสิบเก้าอย่างเดียวจำแนกโดยขันธ์ธาตุสัจจะเทศไหลเจตสิกห้าสิบสองอย่างเดียว อ่าบางทีองค์ธรรมก็รูปยี่สิบแปดนิพพานมาถามอาตมาจะลองถามรูปยี่สิบแปดกับนิพพานเนี่ย รูปยี่สิบแปดกับนิพพานเมื่อจำแนกโดยสัจจะได้กี่สัจจะอันนี้ง่ายมากเลย
สัจจะเดียวเจ้าค่ะ เอ้ยไม่ใช่
ฮะ
นึกว่านึกว่าขันธ์
รูปยี่สิบแปดกับนิพพานเมื่อจำแนกโดยสัจจะได้กี่
ก็ได้สองสัจจะเจ้า
อ่ารูปยี่สิบแปดก็เป็น
เป็นทุกขสัจ
ทุก นิพพานก็เป็น
นิโรธสัจเจ้า
อ่านิโรธสัจได้สองสัจจะ อ่าเพราะฉะนั้นเรื่องจำแนกเนี่ยถ้าออกมาเนี่ยอาตมาว่าทุกคนน่าจะทำได้นะเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย มันจะต้องมีอยู่สองข้อ ที่ออกมาให้จำแนก เป็นอย่างน้อยนะในส่วนของติกะมติกาเนี่ยมันจะมีอยู่ข้อหนึ่ง แล้วก็ในอภิธรรมมัทุกกมติกาก็อาจจะมีข้อหนึ่งเรื่องของการจำแนก อาตมาก็เลยยกเอาตัวอย่างที่มักจะจำแนกบ่อยๆมาให้พวกเราลอง ลองตอบมาแล้วก็ลองทบทวนกันดู เอามีใครสงสัยอะไรมีวันนี้ก็เอาแค่นี้แหละ การบ้านทำไปเรื่อยๆเนี่ยจะมาให้เนี่ยอาตมาก็ คัดเอาที่เคยออกข้อสอบบ่อยๆนั่นแหละ มีใครสงสัยอะไรมีไหม
ก็ต้องเอาเวลาไปทบทวนนะเจ้าค่ะอืม
อืม
มันมันเข้าใจแล้วอะแต่ว่ามันยังแบบไม่
อ่า ต้องต้องขยันหน่อยต้องขยัน
ชัดเจนเจ้า
ทุกคนหน่อย อ่า ถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรเดี๋ยวอาตมาก็หยุดแค่นี้พอดีมีธุระจะต้องไปทำต่อสักนิดหนึ่ง นะวันนี้ก็เอาแค่นี้พอนะแล้วพรุ่งนี้ค่อย
เจ้าค่ะ
อ่าในท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่ทุกท่านได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระอภิธรรมขออำนาจแห่งบุญกุศลเหล่านี้จงอำนวยผลให้ทุกท่าน เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบที่ควรขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จทุกประการและจงเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย เกิดสติปัญญาญาณรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนกว่าจะบรรลุมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากันทุกๆท่าน เทอญเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สาธุสาธุ
สาธุค่ะ
เจ้าค่ะ
กราบนมัสการค่ะ